เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถนะคะ300 cc เข้าใหม่นะเป็นทรงสปอร์ตนะครับผมเป็นเจ้า KAWASAKI NINJA 300 นั่นเองนะครับลูกค้านะคันนี้ก็มีของแต่งมาให้รอบคันครับลูกค้าสวยๆเลยนะฮะชุดสีตัวรถนะฮะเป็นสีเขียวตัดดำนะครับผมนะเท่ๆเลยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 300 cc นะฮะเป็นระบบหัวฉีดแล้วนะครับผมท่อเนี่ยเป็นท่อแต่งของ SC Project นะครับลูกค้าแล้วก็มีเกียร์โยงมาให้ด้วยนะครับผมมีชิวหน้าแต่งมาให้นะฮะเจ้าคันนี้นะระบบเบรก ABS ใช้ทำงานได้ปกติเลยครับผมดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับลูกค้าโดยรวมรถสวยครับผมอาจจะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือ2เลยแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆเลยเครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบครับลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อย เจ้าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 35,000 กิโลเมตรครับผม สตาร์ทง่ายๆเลยนะฮะ โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยมี spool ยกล้อหลังมาให้ด้วยนะแล้วก็ไฟเลี้ยวหลังแต่งแล้วก็ท้ายสั้นสามารถพับได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะฮะ ท่อลั่นๆเลยเจ้าคันนี้ ก็จะประมาณนี้เลยครับผมตรงฝั่งขวาตรงนี้นะลูกค้านะอาจจะมีรอยตามการใช้งานแล้วก็ชุดสีแตกมาบ้างนะครับตรงนี้ของคนรับสภาพฝั่งนี้ได้แต่โดยรวมรถสวยครับลูกค้าสภาพดีอยู่เลยนะฮะหากใครสนใจเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มเขียวเอกสารครบแล้วนะครับผมช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ